สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน นิตยสารท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศสหรัฐ ได้รายงานผลการจัดลำดับต่างๆด้านการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็เป็นผลมาจากการโหวตของผู้อ่านนิตยสารดังกล่าวทั่วโลกในปีนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ประเทศไทยได้รับการโหวตให้เป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับผู้คนอันดับหนึ่งของโลกและเป็นประเทศที่ดีที่สุดอันดับ3รองจากอิตาลีและกรีซนะครับ นอกจากนี้เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานียังติดอันดับที่ 9 ของเกาะที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วย และผมขอแสดงความยินดีกับโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพมหานครและโรงแรมซิกเซนส์เกาะยาวน้อยจังหวัดพังงานะครับที่รับความนิยมเป็นอันดับ 4 และอันดับ 5 ตามลำดับประเภทโรงแรมที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียและอินเดียด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการโหวตในเรื่องอื่นๆอาทิสายการบินสนามบินและสถาปัตยกรรมที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วย ก็คงจะเป็นการดูการสัมผัสได้จากนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เขาประทับใจด้วยประสบการณ์ตรงหรือผ่านคำบอกเล่าบอกต่อเกี่ยวความเป็นไทยด้วยรอยยิ้มอัธยาศัยความสุภาพอ่อนน้อม ของคนไทยในภาพรวมรวมทั้งการให้บริการต่างๆนะครับนับตั้งแต่การเดินทางด้วยสายการบินความสะดวกในการสัญจรไปยังแหล่งท่องเที่ยวทั้งใกล้และไกล จากการสืบค้นข้อมูลร้านอาหารสินค้าไปจนถึงการไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบขูดรีดความสะอาดของที่พักโรงแรมโฮมสเตย์และการใช้ชีวิตในเมืองไทยด้วยความอบอุ่นใจเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เราจึงรับเกียรติให้เป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับผู้คนอันดับหนึ่งของโลกในครั้งนี้ สำหรับภาพลักษณ์ของความเป็นไทยความรู้รักสามัคคีที่แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจากเหตุการณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทีมหมูป่าณถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายที่ทั่วโลกให้ความสนใจติดตาม และได้รับข่าวสารเชิงบวกอีกมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตอาสาจิตสาธารณะของคนไทยในยามที่เกิดวิกฤตที่ชาวโลกก็ได้ประจักษ์ไปจนถึงการบริหารจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ย่อมสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์และระบบระเบียบของการบริหารบ้านเมืองจนเป็นที่ยอมรับของชาวโลก การได้รับเกียรติจากการโหวตและสิ่งต่างๆที่ผมกล่าวมานี้ย่อมเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับของคนไทยทั้งชาติไม่ง่ายนักนะครับกว่าเราจะมาถึงจุดนี้แต่ที่ยากยิ่งกว่าก็คือการรักษาภาพลักษณ์และคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้ให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับที่จะร่วมแรงร่วมใจสร้างเมืองไทยของเราให้สดใสงดงามผมก็ขอให้ทุกคนพึงระลึกอยู่เสมอว่า สุภาษิตกล่าวว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคอกโดยเฉพาะในยุคดิจิทัลแล้วความผิดพลาดใดๆเพียงเล็กน้อยของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น อาจจะถูกขยายไปเรื่องใหญ่เกินการควบคุมในสื่อออนไลน์ที่ไปไกลทั่วโลกเพียงการกดปุ่มคลิกเดียวเท่านั้นนะครับ พี่น้องประชาชนที่รักครับทิศทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลนี้เน้นการกระจายลงไปทางท้องถิ่นเพื่อช่วยกระจายรายได้สร้างงานให้พี่น้องและลักษณะท่องเที่ยวชุมชน นอกจากจะช่วยเศรษฐกิจระดับฐานรากตื่นตัวจะช่วยแก้ปัญหาความยากจนแล้ว ยังช่วยการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนได้อีกด้วยเราได้ตั้งเป้าว่าประเทศไทยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวในภาพรวมของประเทศในปีหน้า 2562 นะครับประมาณ 3.4 ล้านล้านบาท ซึ่งสิ่งต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการปรับปรุงรัฐบาลนี้ก็ได้ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องตลอด 4 ปีที่ผ่านมาอาทิโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านการคมนาคมและดิจิทัลเพื่ออำนวยความสะดวกสามารถรองรับปริมาณนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างเพียงพอเรื่องของโรงแรมที่พักมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่สำคัญรัฐบาลจะต้องคำนึงถึงเป็นอย่างมากเนื่องจากจะมีข้อจำกัดด้านกฎหมายที่อาจจะไม่ส่งเสริมไม่สอดรับกับรสนิยมการท่องเที่ยวในปัจจุบันซึ่งต้องการจะเข้าไปสัมผัสกับธรรมชาติวิถีชีวิตชุมชนโดยตรงอีกด้วยโดยตัวเองนะครับเช่นนอนในหมู่บ้านชาวประมงป่าโกงกางตื่นขึ้นมาได้สัมผัสกลิ่นไอป่าชายเลนยามเช้า ล่องเรือชมหิ่งห้อยยามค่ำเป็นต้นรวมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่สำคัญตามปฏิทินการท่องเที่ยวและตามฤดูกาลนะครับเช่นการเก็บกินผลไม้จากต้นในสวน ที่ก็ต้องเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับ ดังนั้นโรงแรมใหญ่ๆอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวแนวนี้นะครับนับวันจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันนั้นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ร่วมกับ Airbnb นะครับแพลตฟอร์มให้เช่าที่พักระดับโลกเพื่อจะเพิ่มมูลค่าและเม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวให้กระจายในเมืองท่องเที่ยวรองและชุมชนพื้นบ้าน โดยสนับสนุนให้คนไทยที่เป็นเจ้าบ้านได้เปิดห้องพักในบ้านของตนให้เช่าชั่วคราวระยะสั้นๆ ซึ่งบ้านที่เข้าร่วมโครงการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพียงแต่ต้องเป็นบ้านพักอาศัยในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจากนั้นอบท.จะตรวจสอบสภาพบ้าน ให้มีความสะอาดปลอดภัยมีอาหารการกินที่ดีมีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเพื่อยกระดับชาวบ้านให้เป็นผู้ประกอบการสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ ส่วนข้อกังวลที่เกี่ยวกับกฎหมายโรงแรมและที่พักกรมการปกครองก็ได้ชี้แจงว่ากรณีที่มีห้องพักไม่เกิน4ห้องมีแขกเข้าพักไม่เกิน20คนไม่เข้าข่ายธุรกิจโรงแรมสามารถเปิดบริการเป็นที่พักได้เพียงแต่เจ้าของบ้านต้องจดแจ้งกับอำเภอนะครับเพื่อให้บริการที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมได้โดยเจ้าหน้าที่จะต้องไปตรวจสอบว่าบ้านพักสามารถเข้าโครงการได้หรือไม่ หรือมีคำแนะนำอย่างไรสิ่งสำคัญโครงการนี้จัดเพื่อชาวชุมชนในทุกท้องถิ่นทั่วไทยนะครับซึ่งผ่านการพิจารณาของอบท.ให้เข้ารวมแล้วเท่านั้นโดยเชื่อมโยงเจ้าบ้านและผู้เข้าพักแขกนักท่องเที่ยวบนแพลตฟอร์ม Airbnb ที่กล่าวมาแล้วนะครับ ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบในหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารประเภทอื่นที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะครับกล่าวคือก็ให้อาคารที่รับการปรับปรุงแก้ไขให้มีลักษณะหรือมาตรฐานความปลอดภัยของอาคารตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งก็มีอยู่แล้วเป็นจำนวนมากนะครับสามารถจะขออนุญาตเปลี่ยนการใช้อาคารเพื่อประกอบธุรกิจโรงแรมได้รวมทั้งมีการผ่อนปลนข้อกำหนดบางประการของอาคารที่สูงน้อยกว่า4ชั้นอีกด้วยโดยมีเงื่อนไขว่าในกรณีนี้หากมีการปรับแปลงอาคารจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน5ปีเป็นระยะเวลาในการเปลี่ยนผ่านทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนับตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงนี้ไม่มีผลบังคับใช้ทำเพื่อทุกคนนะครับก็อย่ามาหาว่าไปเอื้อประโยชน์อะไรกับใครเลยนะครับเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์จากใครทั้งสิ้นแต่ต้องการให้พี่น้องประชาชนที่ประกอบการในเรื่องเหล่านี้ได้รับผลประโยชน์อย่างเท่าเทียมเข้าถึงโอกาสทุกโอกาสนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการโรงแรมในภาพรวมของประเทศสอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาประเทศในการที่จะกระจายรายได้ให้สู่ประชาชนในท้องถิ่นอย่างทั่วถึงมันมีธุรกิจเชื่อมโยงอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ อาทิบางครอบครัวสามารถจะนำค่าที่พักรายวันรายสัปดาห์มาจุนเจือค่าผ่อนส่งบ้านที่เป็นภาระยาวนานของครัวเรือนไทยที่ต้องการสร้างความเข้มแข็งด้วยตัวเอง ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างที่ใครบางคนพูดในอดีตว่ากฎหมายเป็นเครื่องมือของนายทุนใช้กีดกันชาวบ้านผู้มีรายได้น้อยออกจากวงจรการแข่งขันทางธุรกิจ โดยแนวทางนี้จะช่วยให้บ้านที่เป็นต้นทุนในอนาคตของทุกคนสามารถนำหารายได้สร้างมูลค่าเพิ่มและส่งเสริมให้คนไทยมีทักษะผู้ประกอบการเกิดการเชื่อมโยงเป็นห่วงโซ่ทางธุรกิจที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยนะครับ จากรายการเดินหน้าประเทศไทยสร้างไทยไปด้วยกันเมื่อวันเสาร์ที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาเรื่องธุรกิจท่องเที่ยววิสาหกิจเพื่อชุมชนซึ่งมีมิวนิษฐานะครับเป็นศิลปินจิตสาธารณะคนหนึ่ง ในการดำเนินเรื่องราวให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้อย่างลึกซึ้งมากกว่าคำว่าท่องเที่ยวชุมชน เนื่องจากมีการเชื่อมโยงกันเป็นวิสาหกิจเพื่อชุมชนเช่นเจ้าของที่พักอาจจะมีการจ้างแม่ครัวปรุงอาหารและซื้อวัตถุดิบเครื่องปรุงเช่นเนื้อผักผลไม้จากเกษตรกรในชุมชนมารับรองนักท่องเที่ยว การใช้ชีวิตในหมู่บ้านว่าจำเป็นต้องสร้างไกด์เยาวชนที่พูดภาษาท้องถิ่นภาษาอังกฤษนำเที่ยว เล่าเรื่องราวสนุกๆน่าสนใจรวมทั้งพาผู้มาเยือนเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมนะครับถักทอจักสานหรืออื่นสินค้าโอท็อปสินค้า GI ในชุมชนเป็นต้น ไปจนถึงการได้สัมผัสวิถีชุมชนและหลักคิดเช่นเมื่อแต่ละคนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่ของวิสาหกิจเพื่อชุมชนเมื่อมีรายได้เกิดขึ้นก็จะนำเงินส่วนหนึ่งเข้ากองกลางนำกลับมาพัฒนาหมู่บ้านเช่นการกำจัดขยะการบูรณะสถานที่ท่องเที่ยวการอบรมเพิ่มพูนความรู้ในลักษณะกองทุนหมู่บ้านกองทุนท่องเที่ยวเป็นต้น ที่เป็นโมเดลการพัฒนาที่ยั่งยืนของรัฐบาลซึ่งอยู่ระหว่างการผลักดันกฎหมายต่างๆขึ้นมารองรับรวมทั้งมาตรการทางภาษีเพื่อจะส่งเสริมให้เกิดวิสาหกิจเพื่อสังคมนี้ทั่วประเทศ ทั้งนี้เมื่อชุมชนเข้มแข็งประเทศชาติก็จะมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับที่เราปรับอย่างนี้เพราะว่า หลายคนก็เกรงว่าจะมีผลกระทบกับ โรงแรมใหญ่ๆต่างๆเหล่านี้อันนี้เราต้องมีหลายๆอย่างหลากหลายนะครับทั้งนี้เพื่อให้ แขกของเรานักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเลือกนะครับมีทั้งรายได้มากรายได้น้อยคนรักความสะดวกสบายก็ไปอยู่ตามโรงแรมใหญ่ๆอะไรทำนองนี้นะครับที่จะลงไปข้างล่างก็อาจจะเป็น พวก รายได้น้อยกว่าอะไรทำนองนี้นะบางคนเขาก็ชอบธรรมชาติมากในเวลานี้ก็เป็นทางเลือกของคนที่จะมาเที่ยวบ้านเรานะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือไปถึงชาวบ้านให้ได้ด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพครับที่ผ่านมาก็มีพี่น้องประชาชนหลายรายได้รับความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ด้วยความจำเป็นจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นรายได้จากการขายลดลง หลายรายไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนของภาครัฐหรือภาคเอกชนได้ก็ต้องหันมาพึ่งพาหนี้นอกระบบโดยเฉพาะการกู้ยืมเงินที่มีการขายฝากที่ดินซึ่งมักไม่ได้รับความเป็นธรรมจนต้องสูญเสียที่ดินที่เป็นทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวแล้วก็เป็นเครื่องมือหาได้ของครอบครัวที่ผ่านมาแม้จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขายฝากซึ่งกำหนดระยะเวลาไถ่ถอน เพดานของอัตราดอกเบี้ยและกระบวนการในการทำสัญญาไว้แล้ว แต่ก็จะมีช่องว่างให้เกิดการเอาเปรียบกันทำนาบนหลังคนเอาแล้วเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยเนื่องจากผู้ขายฝากมักไม่มีอำนาจต่อรองแต่ต้องการเงินทุนเร่งด่วนบางทีก็ไม่เข้าใจกฎหมายจนทำให้ผู้รับซื้อหรือในทุนใจร้ายชักจูงให้ทำสัญญาขายฝากที่ดินแบบไม่เป็นธรรมอาทิกำหนดเวลาไถ่ถอนให้สั้นมากเช่นต้องมาไถ่ถอนภายใน 3-4 เดือน ก็เป็นไปได้ว่าผู้ขายฝาก ไม่มีทางหรือไม่สามารถจะหาเงินมาไถ่ถอนได้ทันหรอกนะครับต้องทำสัญญาใหม่บ่อยๆทุกครั้งก็ต้องเสียเงินในการทำสัญญาหลายหมื่นบาทหรือเวลาที่ครบกำหนดสัญญาไม่สอดคล้องกับการเพาะปลูกทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่สามารถหาเงินมาไถ่ถอนได้จนต้องสูญเสียทรัพย์สินไปในที่สุด ความเดือดร้อนของพี่น้องชนเหล่านี้สะท้อนเห็นว่ากฎหมายที่มีอยู่ไม่สามารถจะป้องกันเกษตรกรจากการสูญเสียที่ดินให้กับนายทุนได้ อันนี้เป็นปัญหาที่สั่งสมมานานกว่า 50 ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนั้นประเทศไทยมีที่ทำกินรวม 300 ล้านไร่ ในจำนวนนี้มีที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 150 ล้านไร่และครึ่งหนึ่งของ 150 ล้านไร่นี้เป็นที่ดินเกษตรกรต้องเช่าจากคนอื่นในการทำกิน ก็สะท้อนให้เห็นว่าเกษตรกรในกลุ่มนี้อาจจะเป็นผู้ที่สูญเสียที่ดินไปแล้วจากกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ยิ่งกว่านั้นที่ดินราว 30 ล้านไร่จากส่วนที่เหลือ 70 ล้านไร่นั้นก็อยู่ในระหว่างการจำนองและการขายฝากโดยมีที่ดินที่มีการขายฝากอาจจะมีอยู่หลายแสนไร่และก็มีโอกาสที่จะหลุดมือสูงมากเนื่องจากนายทุนหลายคน อาศัยกฎหมายฉบับเดิมเป็นช่องทางในการยึดที่ดินจากประชาชนโดยไม่ได้สนใจการชำระดอกเบี้ยการขายฝากนั้นเลยล่าสุดจึงได้มีการยกร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่ได้แก่พรบคุ้มครองประชาชนในการขายฝากที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยที่จะช่วยแก้ปัญหาที่เคยมีอยู่เดิมเช่นกำหนดให้มีการขายฝากเป็นธุรกิจคุ้มครองของผู้บริโภคโดยต้องทำเป็นหนังสือที่รับการตรวจสอบเนื้อหาสัญญาจากนิติกรหรือพนักงานที่ดินก่อนนำไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินมีรายละเอียดทั้งชื่อของคู่สัญญาแหล่งที่ตั้งจำนวนสินไถ่อัตราดอกเบี้ยวันกำหนดการชำระอย่างชัดเจน นอกจากนี้การสละสิทธิ์ไถ่ถอนไม่สามารถทำได้ เพื่อป้องกันการตั้งใจให้ที่ดินหลุดมือจากเกษตรกรตั้งแต่ต้นรวมถึงกำหนดให้การทำสัญญาขายฝากมีระยะเวลาไม่ต่ำกว่า1ปีหรือ1ปีครึ่ง เพื่อป้องกันการทำสัญญาระยะสั้นและการไถ่ถอนสามารถทำได้สะดวกขึ้นนายทุนไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้โดยง่ายอีกต่อไปก็คาดว่ากฎหมายใหม่ฉบับนี้จะช่วยปิดช่องโหว่และแก้ปัญหาการสูญเสียที่ดินจากสัญญาที่ไม่เป็นธรรมของพี่น้องเกษตรกรได้นะครับเกษตรกรต้องเรียนรู้นะครับกฎหมายฉบับนี้สำคัญอย่างยิ่งกับท่านนอกจากนี้รัฐบาลมีกลไกต่างๆที่จะดำเนินการควบคู่ไปด้วย เพื่อช่วยเกษตรกรสามารถจะไถ่ถอนที่ดินจากการขายฝากได้ง่ายขึ้นเช่น 1. กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนซึ่งผู้มีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือในการกู้เงินเพื่อไปไถ่ถอนที่ดินก็ได้แก่เกษตรกรหรือพ่อแม่ลูกของเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยโดยจะอนุมัติเงินกู้ตามจำนวนที่เป็นหนี้จริงแต่ไม่เกินรายละ 2,500,000 บาทมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5และกำหนดระยะเวลาการชำระหนี้คืนภายใน 20 ปี 2. กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นหนี้เกี่ยวกับการเกษตรโดยจะมีเงื่อนไขบางอย่างเช่นเกษตรกรจะต้องขึ้นบัญชีทะเบียนหนี้ให้ถูกต้องหรือเป็นหนี้ผิดนัดชำระถึงหนี้บังคับขายทอดตลาดโดยมีวงเงินกู้ยืมไม่เกินรายละ 2,500,000 บาทและกำหนดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1ต่อปีและ 3. สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินที่จะสนับสนุนสินเชื่อเกษตรกรในกรณีต่างๆเช่น 1. ไถ่ถอนที่ดินจากการจำนองหรือการขายฝากที่อยู่ในอายุสัญญา 2. ชำระหนี้ตามสัญญากู้เงินที่ใช้ที่ดินเป็นหลักประกัน 3. การชำระหนี้ตามคำพิพากษาที่เกี่ยวกับที่ดินและ 4. การซื้อที่ดินที่ถูกขายทอดตลาดหรือหลุดขายฝากไปแล้วไม่เกิน 5 ปีโดยเจ้าของเดิมถูกบังคับจำนองด้วยการขายทอดตลาดทั้งนี้ผมหวังว่าการดำเนินการของภาครัฐในหลายด้านควบคู่กันไปเช่นนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้นะครับและเราก็จะเห็นตัวเลขที่ดินทำกินของพี่น้องเกษตรกรที่ไม่ใช่มาจากการเช่าที่ดินทำกินมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะยาวอีกด้วยนะครับอย่าไปฟังอย่างอื่นนะครับมันทำไม่ได้ต้องทำลักษณะแบบนี้ที่ต้องทำทั้งระบบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวก็มีการมาพูดจาว่าอดีตจะทำโน่นทำนี่แล้วมันทำไม่ได้จริงถ้าไม่ได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะ มันก็ทำไม่ได้ทั้งสิ้นเนี่ยมันผ่านมา 30-40 ปีแล้วนะครับเรื่องนี้เราต้องกลับไปสู่ อดีตให้ได้ก็คือทุกคนมีที่ทำกินนะครับเรามีพี่น้องเกษตรกรอีกมากที่มีปัญหาเรื่องนี้สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีหนี้นอกระบบไม่ว่าจะเกี่ยวกับที่ดินหรือไม่ก็ตาม ก็ต้องเผชิญกับความไม่เป็นธรรมท่านก็สามารถจะร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมสายด่วน1567ในพื้นที่ของท่านได้นะครับซึ่งภาครัฐก็มีกระบวนการที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลเช่นกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านครับการกำหนดมาตรการแก้ปัญหาปากท้องต่างๆของพี่น้องประชาชนที่ผมกล่าวมาแล้วนั้นรวมทั้งปัญหาอื่นๆส่วนหนึ่งก็มาจากการร้องเรียนผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆส่วนหนึ่งมาจากการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีเจ้าที่ของรัฐ มาอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยการรับฟังเสียงสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชน เพื่อนำมากำหนดนโยบายสาธารณะหรือปรับปรุงกฎหมายเพื่ออุดช่องโหว่ในอดีตอย่างไรก็ตามการสื่อสารเพื่อการสร้างความเข้าใจนั้น จำเป็นอย่างยิ่งนะครับทำอย่างไรจะให้ทั่วถึงถึงพี่น้องประชาชน ซึ่งยังคงเป็นอุปสรรค ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะยิ่งพวกเกษตรกร นะผู้มีน้อยผู้หาเช้ากินค่ำไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบในสิ่งต่างเหล่านี้ ที่รัฐบาลพยายามจะทำพยายามยื่นให้นะครับเช่นกรณีป้าเทียน ที่ประสบปัญหาความไม่เป็นธรรมในการกู้หนี้นอกระบบรวมทั้งสัญญาขายฝากที่ถูกเอาเปรียบซึ่งมี แบรี่ณเดชน์นะครับเป็นศิลปินจิตสาธารณะอีกคนหนึ่งที่ต้องการร่วมสร้างสรรค์สังคม และมองเห็นประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเป็นที่ตั้ง โดยอาสานำเสนอเรื่องราวทางออกแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สู่สายตาประชาชนผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นรัฐบาลและคสช.จึงให้มีกิจกรรมร่วมใจสร้างไทยไปด้วยกันเพื่อแสดงความขอบคุณน้ำใจของศิลปินทุกๆท่านจากหลากหลายค่ายแบบไร้ข้อจำกัดนะครับอาทิป๊บธนวัฒน์ตุ้ยเกียรติกมลท็อปจรนแบรี่ณเดชน์เต้ยพงศกรมิวนิษฐาและโอมอัจฉานะครับที่เราออกอากาศสู่สายตาประชาชนไปแล้วรวมทั้งที่อยู่ระหว่างการเตรียมการผลิตในอนาคตเช่นตั๊กมยุรา บี้สุกฤษฎิ์เชอปรางโตโน่ฟิล์มธนภัทรและบีน้ำทิพย์เป็นต้น แล้วก็ทราบว่ามีคิวศิลปินที่จะมาร่วมในรายการยาวไปจนถึงสิ้นปีนะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวูดดี้ที่จะดำเนินเรื่องคลินิกครอบครัวและการดูแลสุขภาพนะครับ อย่างไรก็ตามการเป็นจิตอาสาจิตสาธารณะนั้น ก็คงไม่ได้จำกัดรูปแบบแต่เพียงการเป็นผู้ดำเนินรายการที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ผมอยากย้อนกล่าวถึงตูนบอดี้สแลมนะครับได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจมุ่งมั่นวิ่งระยะทางไกลครั้งแรกกว่า 400 กิโลเมตรและครั้งที่ 2 กว่า 2,000 กิโลเมตรนะครับในโครงการ 9 คนละ 9 เพื่อหารายได้ให้กับโรงพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศในการซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับช่วยเหลือพี่น้องคนไทยทุกคนล่าสุดทราบว่ากำลังจะจัดกิจกรรม 9 คนละ 9 ครั้งที่ 3 ภายใต้ชื่อก้าวนี้เพื่อศิริราชนะครับครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือเครื่องใช้ให้กับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล โดยจะมีกิจกรรมการฉายภาพยนตร์ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าชมฟรีระหว่างวันที่ 6 ถึง 16 กันยายนนี้ณโรงหนังในเครือ SF และเครือเมเจอร์ทั่วประเทศจำนวน 2,880 รอบ และที่อาคารนิมิตบุตรในวันที่ 14 ถึง 16 กันยายนนี้ พี่น้องประชาชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมหรือร่วมบริจาคผ่านช่องทางต่างๆตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับอีกทั้งหากองค์กรหรือภาคเอกชนต้องการจะเหมารอบฉายและร่วมบริจาคเพื่อจะเป็นนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคมหรือ CSR ขององค์กรก็สามารถจะติดต่อเข้าไปร่วมกันได้เช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าการทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนนั้นทุกคนสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบและทุกโอกาสเพียงแต่เราต้องมีศรัทธามีอุดมการณ์ปราศจากการคิดทุจริตมีฮิริโอตปะละอายเกรงกลัวต่อบาปในการทำความดีนะครับและสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการรักษาสุขภาพของตนเองสุขภาพกายสุขภาพจิตด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบ5หมู่ถูกสุขลักษณะ จะช่วยเราห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บมีกำลังแรงงานในการเดินหน้าทำงานสร้างรายได้เมื่อเราแข็งแรงแล้วก็จะไม่เป็นภาระแก่ครอบครัว แล้วก็ยังสามารถดูแลคนรอบข้างได้อีกด้วยนะครับอีกทั้งก็ยังมีเรี่ยวแรงสามารถไปทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติได้อย่างเต็มที่อีกด้วย จะได้ร่วมกันสร้างไทยไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและทุกครอบครัวมีความสุขปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
สร้างเมืองไทยให้สดใส ร่วมแรงร่วมใจที่มีทุกคนก้าวผ่านพ้นทุกเรื่องราวแล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใส ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม
ฉันยังมีความหวัง